วันนี้เออวันก่อนนี้ผมไปไป ไป follow คุณจุ๋มหลังจากที่ออกซูมนะ เขาก็รู้สึกว่ามีความสุขนะ มีความสุขแล้วก็สนุกในการเข้าซูมเออแล้วเขาก็
นะ
ชมถึง
เออ
ทุกคนนะ ตั้งแต่คุณแต่คุณมอนคนแรกเลยนะคุณมอนคนแรกเลย
ก็หิวน้ำว่ะ นะ
เออ
อืม
เออคุณมอนคนแรกเลยเขาเขาชมคุณมอนคนแรกเลยเออแล้วก็
เออ
ไล่มาก็ปองคน ไล่มาก็เฮ้ยมีมีคนหนึ่งเขาบอกว่าเออคนนั้นน้องคนนั้นเนี่ยดูท่าทางจะตลกดีนะชื่อนดล
ต้นอ่ะ
อะไรดลอะไรเนี่ยเนี่ย เออ เออเขาบอกเออแต่สุดแล้วก็คือเขาเขาสนุกนะ
เออ
แล้วผมว่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวชาชวนเขาก็จะเข้าเข้าเข้ามาใหม่
โอ้เลยพี่อย่างนี้ก็เริ่มแบบ
เขาบอกเขาบอก อืมเขาบอกเขาสนุกอะไรเงี้ยเออ
อืม
เราก็ไม่มีอะไรก็ตาม
อืม
follow ไปทีละ step step ไม่ต้องขอบคุณคุณแอลนะ
อืม
ก็เขาก็เขาถามถึงทุกคนเลยทุกคนเรียงมาเลยแหละ
เดี๋ยวพี่ ยอดนิด
จบเลยจนคุณปุ้มคุณแป้มอะไรเงี้ยหมดเลยคุณปุ้มเออ
อืม
หมดทุกคนเลยครับ
นั่นแหละ
ก็
นั่นแหละเดี๋ยวสักวันนึงเขาจะต้อง ชอบบรรยากาศ
ใช่ใช่
เหมือนเหมือนเรานี่แหละพูดถึงอะเราอะก็ไม่ได้ชวนยากหรอกนะพูดถึงนะ ไอตอนที่เข้ามาแรกๆอะมันไม่ได้ชวนยากเลยนะยิ่ง upline นี่ไม่ได้ชวนมอนเข้า center เลยพูดถึงนะ ตอนแรกอะที่อยู่สระแก้วอะ
อืม
เพียงแต่ว่าเราอยากเราอยากเรียนรู้แค่นั้นแหละ
อ
เพราะว่ามันว่าง
ืม
ว่างเราไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยไป center อืม
ว่า
อืมก็เลยโชคดีเลยพี่มอส
มันเฮ้ยแล้วทำไมเราเราถึง แต่เราก็ไม่คิดว่าอ้าวแล้วทำไมเราไม่เจอคนอย่างเราบ้างวะ ไอเราก็ไม่เห็นมันมันจะชวนยากหาหิวอะไรเลยพูดถึง แล้วก็ไปเรียนรู้ก็ก็ไปเองโดยที่ upline เขาไม่ได้บังคับเข้า center เลยนะ ที่สระแก้วน่ะ
อืม
upline ไม่ได้ไม่ได้ไปชวนเข้า center นะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยอยากจะเข้าเองพูดถึงอ่ะ
อืม
โอ้โห
ก็ไปถามที่เคาน์เตอร์ว่า
อันนี้ผู้นำเลยเนี่ย
นะ
นะใช่บางคนอันนี้ผู้นำเลยนะเนี่ย
แบบว่าดูความสวยงามหรือว่าอะไรไม่รู้
เราก็ไปถามว่ามันมี
บางคน
center ที่ไหนฮะ
คุณมอน คุณมอนอยากเข้า
อืม
center ไปพัฒนาตัวเองผมนี่หนักกับคุณมอนนะผมอยากผมไป center เพราะผมอยากดูตลก
<laughs> อ๋อใช่ใช่พี่ผมชอบเอ็มซีใช่ไหม
โอ้ โอ้ผมผมอยากดูตลกอ่ะ เนี่ยแค่นี้เองผมคิดอยู่แค่นี้ มันก็เลยไปบ้างไม่ไปบ้างไงเพราะว่าอยากอยากดูตลก
อืม
ไม่แต่เราแต่เราไม่เห็นจะคิดเยอะเลยวะพูดถึงอะนะ
เออ
แล้วทำไมคนอื่นนะทำไมมันคิดไม่มันคิดเยอะจังวะพูดถึงอะ
คุณหมอคิดแทนนะเดเขาก็ไม่ได้คิดเยอะแต่คุณหมอคิดแทน
เออไม่แน่นะ
เอออาจจะเป็นคิดแทนก็ได้เอ้ยถ้าเกิดเขาเข้า
เออ เออไปคิดเขาแทนมาเขาคิดเยอะที่ไหนได้เขาคิดไม่ออก
เขาคิดไม่ออกใช่ไหม
ต้องหยอดหยอดเข้าไปหน่อย
ใช่
จะ
เออ ไม่ อืมแต่เราเราหามาตั้งนานแล้วเราเราก็ยังไม่เจอคนแบบนี้แต่เราอาจจะเป็นคนที่ไม่พูดไงเรื่องเรื่องธุรกิจ เราจะพูดเฉพาะคนที่ใช้สินค้าเท่านั้นแหละ หรือว่าชวนคน
อืม
ชวนคนจะ เราไปชวนคนไม่ถูกคนไงไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา
ครับ
แล้วเราก็ชวน
เอาแล้วทำไม อยากเข้า
น้อย
ผมสงสัยเนี่ยผมอยากทำได้มากเลยนะอยากให้แบบให้เขาอยากเข้าเองอะ คือพี่มอนใช้สินค้าแล้วประทับใจหรือว่า อะไรก่อนก่อนแรกเลย
ใช่
ไม่เลย
คือแค่เราอยาก
ปองพล ปองพล
แค่เราอยากอยาก
ครับ
พี่มีเคล็ดลับจะให้
เรียนรู้
downline เข้าซูมด้วยตนเองเอาไหม
เอาเอาเอาพี่
หลังจากเข้าซูมไปแล้วโอนเงินบัญชีเข้าพันหนึ่ง
โอ้โห
แม่งจะเข้าแม่งทุกอาทิตย์เลย
อ่ะ
แม่งอะไรนะเขาเรียกใช้เงินเลย
เออใช้เงินทำ
ใช้เงินโปรยเลยกูไอ้นี่นี่ล้อพูดกันแบบมันมันมันนะ
ครับ
มันคือคือที่พูดนี่คืออะไรรู้ป่ะแสดงว่าการที่เขาเข้าเองแสดงว่า เขาต้องอยาก จะมาฟังอะไร
เราต้องอยากดิก็เลยอยากจะรู้ว่าทำไมเขาเขาถึงอยาก
ใช่ อย่างคุณจุ๋มเนี่ย ถ้าเกิดเราชวนเขาทุกอาทิตย์ใช่ไหม แล้วเขาเกิดอาทิตย์ไหนไม่เข้าเขาจะเหงานะ
อืม
เขาก็อยากจะมาสนุกกับเราอะ เออเนี่ย
ใช่
อืม
เออเหมือนเหมือนเนี่ยเหมือนตอนนี้นัดดนเนี่ย นัดดนเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะนะ
อืม
เปลี่ยนไปแบบโอ้โหแบบงงมากเลยอ่ะโอ้โห
เออ ใช่ดีเลย
ใช่ป่ะ ไม่รู้ไม่รู้ณเดชน์ไปทำอะไรนัดดนแต่ที่รู้นัดดนเปลี่ยนไป
อืม ไม่ได้ทำเลยพี่ก็นี่แหละใน center เราเนี่ย
เลย
คุยกันก็เลย
ผมว่าว่าเปลี่ยนไปทั้งบ้านเลยแหละ เนี่ยตระกูลเนี่ยเปลี่ยนทั้งบ้านเลย
ครับ
สุดยอดเลยว่ะ
ไม่หรอกถ้ามันไม่มีสมายเนี่ย
อะไรปองพลนี่ ปึ๊ดนะ
ถ้ามันไม่มีซูมสมายเนี่ย ก็จะไม่เปลี่ยนหรอกนะพูดถึง มันได้
ใช่
เฮ้ย
จริงจริง
มันได้ฝึก
ก็ต้องใช่ก็ต้องบอกไปว่าเออบางที
ฝึก ฝึกพูดไง
ไม่มีเวทีลงใช่ไหม
เออมันมันได้ฝึกพูดไงพอฝึกพูดปุ๊บนะดนเขาก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ
อืม
เออความที่ไม่ไม่เกรงอ่ะ
อ่าใช่
ไม่เกรงอ่ะไม่ไม่เกรงกับคนนู้นคนนี้เนี่ยพอมันไม่เกรงปุ๊บการพูดการจาเนี่ยมันก็จะ smooth ขึ้นหมายถึงว่าเป็นกันเองมากขึ้น พอมันเป็นกันเองมากขึ้นเนี่ยมันก็จะพลิ้วอ่ะ
ใช่ ใช่
มันก็จะพลิ้วเหมือนเหมือนที่ลิโกมาพูดทุกอาทิตย์อ่ะ
แล้วมัน เพื่อนมี
อืม
อืมเหมือนมันมีพวก
เหมือนที่ลิโกมาพูดอาทิตย์ พูดทุกอาทิตย์
มันก็เหมือนว่าเอ้ยน้อยก็อุ่นใจว่ามีเพื่อน มีเพื่อนเพื่อนเราอวยกันเองอยู่ก็ยังดี
เออ ประมาณนั้นประมาณนั้น
ต้องต้อง นี่นี่ ซิ่วอ่ะซิ่วอ่ะซิ่วอ่ะซิ่ว
นี่เมื่อกี้เห็นพี่แอลมาด้วยแป๊บนึงไปไหนแล้วไม่รู้
เนี่ยซิ่วไง
สวัสดีครับทำอะไรอยู่
อ๋อกำลังพยายามต่อบลูทูธให้พ่ออยู่
เห็นหน้าคิดเลย อ๋อ
ตกแล้วมันดัง เขาจะแล้ว
ตอบไหม นี่นี่ซิ่ว
ครับ
เอออาจุ๋มชมซิ่วอ่ะ
อะไรนะ
อาจุ๋มชมมาเนี่ยจุ๋มฝากชมมา
อ๋อ
บอกว่าซิ่วเก่งว่ะ เขาบอกว่าอะไรนะหนูเรียนอะไรนะเรียนก็เก่ง เก่งอะไรนะพี่สาวชื่ออะไรนะน้องสาวชื่อกี้จบเภสัชอีกเขาบอกเฮ้ยไม่คู่นี้มันเก่งวะบอกอ๋อมันเก่งแต่นานแล้ว อย่าไปยุ่งกับนี่เลยเขาเก่ง เขาเป็นโอ้ใครนะเขาเป็นเลขาขององค์กรมีอะไรก็ซิ่ว
เลขา
เขาเก่งเขาเก่ง
ผมไม่มีอะไรเลยฮะ
อันนี้เขาชมมาชมมา
ตกหนักฟังอะไรไม่ได้ยินเลย
ฝนตกเหรอ
ใช่
อ้าวเหมือนกันแล้วฝนตกเหมือนกัน
ก็วันนี้
ได้ยินอยู่
แล้วอ่ะฟังแล้วทุกคนก็สรุปใจความ ในการกระชับมิตรได้ดีนะจับจับเนื้อหาสาระได้ดีมากละเอียดมากแล้วก็แต่มีความรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มงกุฎทูตอยากให้เรามีก็คือเรื่องของความตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆที่มันเข้ามานะ อย่างเช่นแกเขาพูดอ่ะเขาตื่นเต้นกับเรื่องของการที่ว่า
อืม
เออเสมือนหนึ่งคือเขาเป็นคนใหม่พอพอมันมีเรื่องใหม่เกิดขึ้นอ่ะเหมือนหนึ่งว่าเขาก็กลายเป็นคนสมัครใหม่ที่จะต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ๆที่ที่เอ็มเอจัดมาให้อ่ะ
เออ
เออมันทำให้เขาตื่นเต้นกับการเรียนรู้ไงพอเขาตื่นเต้นกับการเรียนรู้ว่ามันจะทำให้เขา
เออ เออ
เอออยากเรียนอ่ะอ่ะอยากเรียนอยากเอามาใช้อยากพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยคือคือถ้าเรามีความรู้สึกว่า
อืม
เราถูกบังคับให้เปลี่ยน เราก็จะไม่อยากทำเหมือนกับว่าเ
อืม
อืม
ใช่ใช่
ฮ้ยก็ทำเดิมมันก็เป็นเอ่อเจอหน้ากันมันก็ดีอยู่แล้วแล้วให้มันทำออนไลน์มันทำยากเราต้องมานั่งปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองโน่นนี่นั่นเราก็จะฝืนแต่บางคนก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาคิดว่าในเมื่อแอมเวย์อะ
เออ อืม
โลกมันเปลี่ยนและสถานการณ์ทำให้บีบบังคับให้เราต้องเปลี่ยน แทนที่เราจะมาความรู้สึกเราถูกบังคับให้เปลี่ยนอ่ะเราเต็มใจเปลี่ยนเลยดีกว่าพอเราเต็มใจเปลี่ยนเราจะตื่นเต้นกับสิ่งที่เราอยากเปลี่ยนอ่ะเหมือนเราซื้อเสื้อผ้ามาใหม่เราก็ตื่นเต้นอยากใส่
อืม
อย่างเงี้ยแค่เรื่องใหม่ๆที่มันเข้ามาอย่างเรื่องของออนไลน์อะไรทั้งหลายแหละที่เขามีมาตั้งสิบสองหัวข้อนั่นน่ะ
ใช่ใช่
จริงๆแล้วว่ามงกุฎพูดอยากให้เราตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ที่แอมเวย์จัดขึ้นมาแล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เราจะต้องเปลี่ยนเพื่อเพื่อสร้างธุรกิจให้มัน
อืม อืม
สอดคล้องกับ ยุคปัจจุบันน่ะคือเราจะต้องตื่นเต้นกับตรงนั้นอะไรที่อยากจะย้ำเนาะเพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราถูกบังคับให้เปลี่ยนเราก็จะไม่อยากเปลี่ยนแล้วเราก็จะกลับไปทำแบบเดิมๆมันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันคือมันทำให้เราสร้าง
ครับ ครับ
แล้วมันดูอึดอัด มันดูอึดอัดจริงเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ถนัดกับการวิ่งไปหา เราก็จะรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เราเจอณวันนี้คือเฮ้ยทำไมไปหาใครก็ดูมัน
อืม
ลำบาก เอออะไรอย่าง
ใช่
เออเพราะฉะนั้นคือถ้าเรารู้สึกอึดอัดอย่างเงี้ยแสดงว่าเราน่ะจำเป็นแล้วแหละกับการที่จะต้องตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลง ไปสู่ยุคยุคออนไลน์อ่ะแบบนั้น
ใช่ครับ
ก็ที่อยากจะฝากก็คือให้ตื่นเต้นกับสิ่ง สิ่งใหม่ๆที่ที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตามเข้าไปเนาะอะไรอย่างนี้เราจะได้ทำให้พัฒนาได้ดีขึ้น
ครับผม
พัฒนาได้เร็วแล้วก็ตื่นเต้นเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพอเราตื่นเต้นเราจะ
อืม
แชร์ได้ดีอ่ะเหมือนเราตื่นเต้นสินค้าสักตัวเราก็จะแชร์เรื่องสินค้าตัวนั้นได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็อยากจะฝากตรงนี้เนาะ
ครับ
ก็อย่าลืมนะคะว่าเป้าหมาย
ครับ
อ่าเป้าหมายทุกคนต้องมีเนาะอย่างพี่วิกรมเนี่ยสงสัยว่า ดูจากที่ฟังวันนี้ถ้าดูฟังเพชรเอ่อดูฟังเอกับเอกประสิทธิ์เข้าใจอ่ะ แสดงว่าเรามีเป้าหมายนะคะถ้าใครที่ฟังเอกับเอกประสิทธิ์ไม่เข้าใจวันนี้แสดงว่าเรายังมีเป้าหมายก็เรียกนะเป้าหมายเรายังไม่ชัดเจนเราจะฟังที่ไม่เข้าใจหรอก ถ้าเป้าหมายเราชัดเจนขึ้นหรือว่าอยากจะขยายเป้าหมายตัวเองอ่ะเราจะเข้าใจอารมณ์ในการที่เขาถ่ายทอดออกมาเพราะว่า คนที่เอ่อถ่ายทอดออกมาแบบนี้แสดงว่าเขามีเป้าหมายใหญ่เป้าหมายเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลาไม่งั้นเขาจะไม่ถ่ายทอดออกมาได้ขนาดนี้หรอก
อืม
เขาจะถ่ายทอดไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะเขาแบบว่าไม่ได้เป้าหมาย
ครับ
ไม่ได้พัฒนาเป้าหมายตัวเองเนาะอย่างนั้นนี้แสดงว่าพี่คมอ่ะ เอ่อเข้าโหมดนั้นเข้าโหมดนั้นเพียงแต่เราจะต้อง ตัดสินใจกับตัวเราเองอะให้มันจริงจังขึ้นว่าเรา ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราอยู่ในโหมดนั้นใช่หรือเปล่าจริงหรือเปล่าเออแล้วเราอยากจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ ใช่
นั่นก็ก็ฝากด้วยที่ยกตัวอย่างคนอื่นก็อาจจะมีแต่อาจจะไม่ได้แชร์ในจุดนี้ก็ก็เลยทำให้ไม่รู้ว่า
ใช่ครับ
รู้สึกอะไรยังไงกับกับเรื่องของเป้าหมายอยู่เนาะอันนี้ก็อยากจะฝากทุกคนว่า ปีบัญชีหน้ามันจะเริ่มแล้วถ้าเราเดือนนี้เราตั้งเป้าหมายของเราว่าปีบัญชีหน้าเราจะเอายังไงอย่างเงี้ยจะทำให้เราทำงานในในสัปดาห์หน้าน่ะ แบบที่ มีประสิทธิภาพมากขึ้นเออแบบนั้นเนาะ
อืม
ก็
ครับ
ไม่มีอะไร